สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เศรษฐาเมิน ‘เสี่ยหนู อยากให้ลืมเรื่องราวทักษิณเนวิน ย้ำชัดไม่เอากัญชาเผด็จการ บอกเร็วไปจับมือภูมิใจไทย รอตัวเลขหลังเลือกตั้งก่อน ไม่หวั่นโพลก้าวไกลพุ่ง บอกแฟนคลับเพื่อไทยอยู่ต่างจังหวัด เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดมหาสารคามนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย กล่าวถึงผลโพลเดลินิวส์มติชน ที่คะแนนของพรรคก้าวไกลนำพรรคเพื่อไทย มีนัยยะหรือไม่ว่า อยู่ที่วิธีการ บางโพลจะใช้ออนไลน์มากกว่า ส่วนบางโพลเน้นลงพื้นที่มากกว่า ซึ่งแตกต่างกัน ตนคิดว่าแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยอยู่ต่างจังหวัดเยอะและไม่ได้ใช้ออนไลน์มาก อย่างไรก็ตามไม่รู้สึกหวั่นไหวกับกระแสพรรคก้าวไกล เมื่อถามว่าผลโพลจะสะท้อนการลงคะแนนเสียงของประชาชนหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่า ต้องเอาผลโพลของหลายโพลมาวิเคราะห์ และจัดการเรื่องความลำเอียงออกไป แต่มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยยังไงก็ได้คะแนนเสียงเกินครึ่ง ส่วนเรื่องเสียงออฟไลน์ ที่อยู่ต่างจังหวัดนั้น ย้ำว่าจากการลงพื้นที่มีความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยมาถูกทางและนโยบายโดนใจ เมื่อถามว่ากระแสพรรคก้าวไกลที่แรงขึ้นเรื่อยๆพรรคเพื่อไทยจะปรับยุทธศาสตร์อย่างไรหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าไม่มี เรายังทำเหมือนเดิมที่ทำมาและลงพื้นที่ให้เยอะขึ้น เพื่อพบปะประชาชน ซึ่งมั่นใจในทุกพื้นที่เมื่อถามถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ว่า พร้อมจับมือกับพรรคเพื่อไทย และอยากให้ลืมเรื่องราวในอดีตระหว่าง นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีและนายเนวินชิดชอบ ในฐานะครูใหญ่พรรคภูมิใจไทย นายเศรษฐากล่าวว่า ตนไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกัน วันนี้ตนมีหน้าที่เดินหน้าหาเสียง พยายามทำคะแนนให้ได้มากที่สุดถึงเวลาผลเลือกตั้งออกมาค่อยว่ากัน ส่วนจะจับมือกับพรรคไหนนั้น นโยบายของพรรคเพื่อไทยต้องเป็นหลัก และยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่เอานโยบายกัญชาเสรีเด็ดขาด แต่เอาเพื่อการแพทย์เท่านั้น เมื่อถามต่อว่า หากพรรคภูมิใจไทยลดเงื่อนไขนโยบายกัญชา ความเป็นไปได้ในการจับมือร่วมกันมีมากน้อยแค่ไหน นายเศรษฐากล่าวว่ายังเร็วเกินไปต้องดูตัวเลขหลังเลือกตั้งว่าเป็นอย่างไรก่อนแต่ยืนยันว่าเราไม่เอาเผด็จการไม่เอารัฐประหาร เมื่อถามอีกว่าการส่งสัญญาณของนายอนุทินถือเป็นเรื่องดีหรือไม่ นายเศรษฐากล่าวว่าการเป็นเพื่อนกันมันดีอยู่แล้ววันนี้ไม่ใช่เรื่องของสัญญาณแต่เป็นเรื่องของหลักการมากกว่าว่าเราจะร่วมงานกันได้หรือไม่ส่วนกรณีที่มีภาพนายอนุทินเคยนั่งรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นมองว่าการเมืองก็เป็นเรื่องธรรมดาตนไม่คิดอะไรมากขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ